ผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ชีวิตถูกชรานำเข้าไป อายุจึงสั้น ผู้ที่ถูกชรานำเข้าไปแล้ว ไม่มีเครื่องต้านทาน บุคคลพิจารณาเห็นภัยในมรณะ ควรละโลกามิตร มุ่งสู่พระนิพพานเถิด หลวงพ่อธรรมชโยเคยให้โอวาทไว้ว่า สถานที่ที่เราไม่อยากไป แต่ทุกคนต้องไป ก็คือปรโลก หรือโลกหน้า เมื่อละสังขารไปแล้ว ชีวิตในปรโลกทั้งสุคติและทุกขติ ยาวนานเป็นล้าน หรือหลายๆล้านปี ชีวิตในสุคติบนสวรรค์นั้น ไม่มีการทำมาหากิน อยู่ได้ด้วยบุญที่ตนเองสั่งสมไว้ เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ และบุญที่หมู่ญาติอุทิศไปให้ ฝุ่นในเล็บมือเมื่อเทียบกับฝุ่นในแผ่นดิน มีประมาณน้อยฉันใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ที่ตายแล้วไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ก็มีประมาณน้อยฉันนั้น การได้อัตภาพเป็นมนุษย์จึงเป็นการยาก เกิดแล้วมาพบพระพุทธศาสนาก็ยาก พบแล้วเกิดศรัทธาก็ยาก เกิดศรัทธาแล้วจะมีความพร้อมทั้งไทยธรรม และเนื้อนาบุญก็ยากยิ่ง แต่พวกเราทั้งหลายข้ามความยากทั้งหมดมาแล้ว ท่านฐานะบดีทั้งหลายจึงได้ชื่อว่า เป็นผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐ ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท เป็นต้นบุญต้นแบบอันดีงามของอนุชนที่ตามมาในภายหลัง